Familiar. Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมโซเรียวนั่นเองครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาจัดอันดับ ห้า สมาร์ทโฟนสเปคแรงในงบ หมื่น ถึง หมื่นห้าพัน บาทครับ ซึ่งจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเล่นเกมหรือถ่ายภาพนั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าจะมีรุ่นไหนที่น่าสนใจกันบ้างครับ อันดับที่ ห้า Huawei Nova เจ็ด เอส อี ครับ รุ่นนี้เนี่ยก็คือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากแบรนด์ Huawei นั่นเองครับ ซึ่งรองรับ ห้าจี เป็นที่เรียบร้อยเลยครับ Nova เจ็ด เอส อี นะครับผมจะมาพร้อมกับหน้าจอเนี่ยขนาด หกจุดห้า นิ้วครับ หน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ ไอ พี เอส เอช ดี อาร์ สิบ นั่นเองครับ และระบบปฏิบัติการนะครับผมจะใช้เป็น Android เวอร์ชันสิบ ครับ แล้วก็ชิปเซ็ตประมวลผลหรือว่า ซี พี ยู เนี่ยจะใช้เป็น Kirin แปดสองศูนย์ ความเร็ว สองจุดสามหก กิกะเฮิรตซ์ ครับ ในส่วนของหน่วยความจำเนี่ย แรมจะให้มา แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับ และในส่วนของกล้องหลังนะครับผมจะให้มา สี่ เลนส์ครับ หกสิบสี่ ล้านบวก แปด ล้านบวก สอง ล้าน และก็บวกอีก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ นั่นเองครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับผมจะให้ความจุมาที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ซึ่งจะรองรับ fast charge อยู่ที่ สี่สิบ วัตต์นั่นเองครับ เขาเคลมว่าชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะใช้เวลาเพียงแค่ สี่สิบ นาทีเท่านั้นครับ ในส่วนของราคาเปิดตัวเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ อันดับที่ สี่ vivo วี สิบเก้า ครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นยอดฮิตในปัจจุบันเลยก็ว่าได้ครับ vivo วี สิบเก้า นะครับผมจะมาพร้อมกับหน้าจอเนี่ยขนาด หกจุดสี่สี่ นิ้วครับ หน้าจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส อัตรา refresh rate เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ครับ ระบบปฏิบัติการจะใช้เป็น Android เวอร์ชันสิบ ครับ และชิปเซ็ตประมวลผลหรือว่า ซี พี ยู เนี่ยจะใช้เป็น Snapdragon เจ็ดหนึ่งสอง ความเร็ว สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ครับ เล่นเกมเนี่ยลื่นไหลแน่นอนครับ ในส่วนของหน่วยความจำเนี่ยแรมจะให้มา แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับ ในส่วนของกล้องหลังนะครับผมจะให้มา สี่ เลนส์ครับ สี่สิบแปด ล้านบวก แปด ล้านบวก สอง ล้าน และก็บวกอีก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ กล้องหน้า สอง เลนส์ครับ สามสิบสอง ล้านบวก แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดหนึ่ง นั่นเองครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับผมจะให้ความจุมาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งจะรองรับ fast charge อยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นั่นเองครับ เขาเคลมว่าชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาประมาณ ห้าสิบสอง นาทีครับ ในส่วนของราคาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ อันดับที่ สาม Xiaomi Mi Note สิบ Lite ครับ รุ่นนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับผมที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าสเปคที่ให้มาเนี่ยถือว่าแรงเลยทีเดียวครับสำหรับ Xiaomi Mi Note สิบ Lite นะครับผมจะมาพร้อมกับหน้าจอเนี่ยขนาด หกจุดสี่เจ็ด นิ้วครับ หน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ Curve AMOLED ครับ ระบบปฏิบัติการจะใช้เป็น Android เวอร์ชันสิบ ครับ และชิปเซ็ตประมวลผลหรือว่า ซี พี ยู เนี่ยจะใช้เป็น Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ จี ความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ครับ แต่ในส่วนของหน่วยความจำนะครับผม RAM เนี่ยจะให้มาถึง แปด กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับ ในส่วนของกล้องหลังนะครับจะให้มา สี่ ตัวครับ หกสิบสี่ ล้านบวก แปด ล้านบวก ห้า ล้าน และก็บวกอีก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดห้า นั่นเองครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับผมจะให้ความจุมาที่ ห้าพันสองร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งจะรองรับ fast charge อยู่ที่ สามสิบ วัตต์นั่นเองครับ และราคาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ อันดับที่ สอง Realme หก Pro ครับ สมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับผมที่น่าสนใจและก็น่าซื้อมากๆเลยครับ เพราะว่าสเปคที่ให้มากับราคาเนี่ยถือว่าคุ้มเลยทีเดียวครับ Realme หก Pro นะครับผมจะมาพร้อมกับหน้าจอเนี่ยขนาด หกจุดหก นิ้วครับ หน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ ไอ พี เอส อัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ครับ ระบบปฏิบัติการจะใช้เป็น Android เวอร์ชันสิบ ครับ และชิปเซ็ตประมวลผลหรือว่า ซี พี ยู เนี่ยจะใช้เป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี ความเร็ว สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ครับ เล่นเกมเนี่ยลื่นๆแน่นอนครับ ในส่วนของหน่วยความจำเนี่ย RAM จะให้มาถึง แปด กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับ ในส่วนของกล้องหลังนะครับจะให้มา สี่ เลนครับ หกสิบสี่ ล้านบวก สิบสอง ล้านบวก แปด ล้านบวก สอง ล้านพิกเซลครับ F เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ครับ กล้องหน้า สิบหก ล้านบวก แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดหนึ่ง นั่นเองครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับผมจะให้ความจุมาที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งจะรองรับ fast charge อยู่ที่ สามสิบ วัตต์ เขาเคลมว่าชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ แต่ในส่วนของราคานะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ อันดับที่ หนึ่ง Samsung Galaxy เอ เจ็ดสิบเอ็ด ครับ สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมจากแบรนด์ Samsung นั่นเองครับ Samsung Galaxy เอ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับผมจะมาพร้อมกับหน้าจอเนี่ยขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วครับ ซึ่งหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ Super AMOLED Plus นั่นเองครับ และระบบปฏิบัติการนะครับผมจะใช้เป็น Android เวอร์ชันสิบ ครับ และชิปเซ็ตประมวลผลหรือว่า ซี พี ยู เนี่ยจะใช้เป็น Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ ความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ครับ เล่นเกมเนี่ยลื่นไหลแน่นอนครับ ในส่วนของหน่วยความจำนะครับ RAM เนี่ยจะให้มา แปด กิก ROM หนึ่ง ร้อยยี่สิบแปดกิกครับ ในส่วนของกล้องหลังนะครับผมจะให้มาที่ สี่ เลนส์ด้วยกันครับ หกสิบสี่ ล้านบวก สิบสอง ล้านบวก ห้า ล้าน และก็บวก ห้า ล้านพิกเซล f อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นั่นเองครับ กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล f สองจุดสอง ครับ และแบตเตอรี่นะครับผมจะให้ความจุมาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งจะรองรับ fast charge อยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ด้วยกันครับ และราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองครับ